กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับอม พวกบุญกรรม channel อืม <laughs> เราจะเล่นตัว เราจะเล่นตัวของแรผมนะ ของแร ที่ตัวนี้ก็ผมคือของแรจริงๆนะฮะ อย่าเลยเอ็มเอ ตัวนี้มันโหดมากเลยนะเวลาไปเจอมันนะ งอมงอมงอมกำลังกินโยเกิร์ตอร่อยเลย เออไปเออง่ายไป เฮ้ยเปิด สบายสบายสนุกเข้าไป สบายสบายชิวๆครับผมไม่มีอะไรมาก คืนนี้ก็ไปสบาย ไปสบายนะคะไม่ใช่ไปสวรรค์นะครับ โอ้ยอย่า เกือบตายไปแล้วท่านผู้ชมครับ มาสิ อุ้ยแฟลชไลท์จะหมด โอ้โหไหวเกิน ในช่วงนี้ไฟฉายจะหมดเร็วขนาดนั้น อุ้ยอุ้ยอีไตอีไต ประหยัดไว้ก่อน ใจเย็น ใจเย็นๆอย่าเพิ่งมา อุ้ย ไอ้นี่ชอบหลอยว่ะ เนี่ยไอตัวนี้ไม่ชอบหลอยว่ะเนี่ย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 ไอหมอนี่มัน มาแล้ว อ้าวไปหมด เฮ้ยยังใช้ได้อุ้ย ตายกรุณาลดเสียงด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ประหยัดพลังงานได้ง่ายสูงสุด ใส่หน้ากาก นี่มันตีสองเลยนะ ใส่หน้ากากพี่หมีแฟตแบกก็ได้ อืมอืม อร่อยเลย คลิปนี้ก็จะสั้นมากขึ้น ขอชิก้ามึงไม่ต้องเล่น ชอบเล่นกับมันแบบโกลเด้นเฟรดดี้เนี่ย เออเนี่ยของตัวดีกว่า ที่มีแฟตแบร์โอเคสามตัวนะครับผมก็มาเริ่มเลยกันเลย มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดซะด้วยเกมเนี้ย อืม ใส่หน้ากากอืม กรุณา โอเคกรณีผมลดเสียงแล้ว ผมจะได้ไม่ต้องจดใจด้วย ไอ้ชี่ มาไว อ่ะ ลุงตู่วิบวับ ไม่อยากมีเสียง เร็วเลยวะ ฮัลโหล
Hello, hello. Hey, good job, night five.
เอ้ยง่ายคือที่ข้าแล้วนะนายยังไม่
Um, hey, uh, keep a close eye on things tonight, okay?
กลับบ้านอีกเห รอ นายจะกินข้าวพิซซ่า ก็ได้ตอนนี้
Uh, from what I understand, the building is on lockdown.
มันจะมีเรา animatronic แล้วก็
Uh, no one is allowed in or out, you know,
พวก รุ่นเก่ามี part service
especially concerning any previous employees.
อาจจะจัดการนาย แล้วก็ได้
Um, when we get it all sorted out, we may move you to the day shift.
ตอนนี้นายต้องระวังฟ็อก ซี่กำลังกลับมา
The position just became
ฟ็อกซี่มันมาแล้ว
available.
นายต้องควร ระวัง
Uh, we don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it. Uh, we're gonna try to contact the original restaurant owner. Uh, I think the name of the place was Fredbear's Family Diner or something like that. Closed for years, though. I doubt we'll be able to track anybody down. Uh, so just get through one more night. Uh, hang in there. Good night.
คือมันเสียเวลามากเลยอีกตัว ใส่หน้ากาก เนี่ยมันเสียไวมากเลยเนี่ย ไอหมีเวน ไอหมีแฟนแม่ช่วยผมด้วย กรุณาลดเสียง กรุณาลดเสียง ผมจะลดเสียงเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นไม่ตกใจ โอ้เห็นไหมท่านผู้ชม อืม คือแบบนี้มันดีฮะ ดีดีดี ไป พวกฟ็อกซี่ ไอพวกภาคหนึ่ง มันมาก่อกวนเราในขณะที่เรากำลังเล่นเกม ในการ์ตูนแม่ด่าเป็นวัน ไนท์เซเว่น วิธีเอาชีวิตรอด วู้ ของอะไร ของอะไร โอ้ย เกมนี้ก็สนุกนะครับผมสนุกมากเลยสนุกแทบว่าเราต้องตกใจเลยว่าจะมีเกมใหม่เข้ามาแล้วโว้ งั้นผมก็จะไปเล่นเกม แล้วพี่จงก็กลับมาต่อใน Roblox ผมก็จะ เปิดเพลงกันแล้วกันนะ ใครที่เล่นแบบนี้อยู่ก็ เอ็กซ์ ดี โอเค อาร์ ทู เดี๋ยว เอาเอาไมคนนี้เขาสูงอ่ะผมก็อยากสูงเหมือนกัน ว่าเขาทำมาได้ยังไง ยืนยืนยืน ให้ดูชมก็ไปติดตามช่องไอ เน็ตโอเฮฟเฮฟด้วยนะครับผมก็กดไลค์กับเขาด้วย เขาจะได้เป็นเพื่อนคุณในเวลาเรียนเขาจะได้เป็นเพื่อนเล่นกับคุณขอบคุณที่รับชมและติดตาม ตอนนี้ผมกำลังเล่น Roblox อย่างสบายใจเพิ่มและตอนนี้ผมก็จะทำการหยุดเวลาแล้วครับผมก็จะ ไป เล่นอย่างอื่นไปดู YouTube แล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ นะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย